สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มากันจ้า มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้เวลาบ่าย 2 โมง แพรกำลังจะกินข้าวเช้า <laughs> นั่นแหละทุกคน กำลังจะกินข้าวเช้าจ้ะ เดี๋ยวกับข้าวแพรมีอะไร แพรกินนิดเดียว เดี๋ยวนี้ แค่นี้ก็จะไม่รู้จะหมดไหมทุกคน อันนี้เป็นผัดไก่เนาะ ข้าวแล้วก็ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดอง แล้วก็มีพะโล้หมูสามชั้น มันกำลังอุ่นทุกคน ไม่หิวหรอก แต่ก็ต้องกินทุกคน เพื่อให้ร่างกายมันมีอะไร แพรมึงกินข้าวไม่ได้ ทำไมมึงอ้วนเอาอ้วนเอา ทุกคนคงสงสัยสักเพนะ ไปกินก็กินโอเค ตั้งแต่ตอนแพรไปอยู่ไทยเนาะ ก็กินได้นะ อะไรดี แต่พอมาอยู่นี่เหมือนมันไม่อยากอาหารมันอะไรเลยอะไรเงี้ย ซึ่งวันหนึ่งไม่กินก็อยู่ได้ จริงๆ ก็เลยเป็นอันว่าเอาเท่าที่ร่างกายอยากกินก็พอ ก็คือเมื่อวานไปตักมาเยอะกว่านี้ แต่กินไม่หมด แพรก็เลยวันนี้แพรก็เลยตักนิดเดียวพอ นั่นแหละ หลายคนอาจจะรอคอยให้แพรมานั่งพูดเรื่องที่แพรลงไปสองคลิปแล้วนะ ตั้งแต่แพรกลับมาเนาะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่แพรกำลังจะพูด กำลังอยากจะพูดก็คือ เรื่องเงินเงินทองทองเลยแหละเนาะ แต่ว่าคลิปนี้แพรยังไม่พูดก็แล้วกัน เพราะว่าอะไร แพรมึงไม่มี มึงไม่รู้จะแก้ตัวยังไงนี่หรืออะไรยังไง ไม่ใช่หรอกจ้ะ แต่ว่าแพรไม่อยากให้ช่องแบบลงแต่เรื่องหนักๆ หนักๆ แบบนี่กันหลายๆ ติดๆ กันเนาะ คลิปนี้แพรก็เลยจะมานั่งกินข้าว แล้วแพรก็จะมานั่งตอบคำถามหลายๆ พี่หลายๆ คนคอมเมนต์มา ถามเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก่อนอื่นแพรก็ต้องขอบคุณเนาะ สำหรับแบบทุกกำลังใจ มันผ่านมาหลายปีแล้วจ้ะทุกคน เข้าใจไหม เข้าใจฟีลไหมว่า ตอนนี้คือที่จะมานั่งแบบร้องไห้เสียใจอะไรเงี้ย ก็คือไม่มีแล้ว เพราะว่าวันที่ไปร้องไห้หนักๆ ก็คือมันผ่านมาแล้ว มันก็เลยเป็นว่าวันนี้มันก็เลยเหมือนเฉยๆ ก็คุยกันได้ปกติอะไรเงี้ยนะ ก็ป๋าแพรก็ไม่ได้ เดี๋ยวเด้อ พะโล้แพรเดือด พะโล้หมูสามชั้นแพรทุกคน แล้วหลายๆคนเนาะ FC หลายๆคนก็ขอบคุณที่แบบว่า พยายามแบบ เฮ้ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันได้ไหมอะไรอย่างงี้ได้ไหมอะไรเนี่ย เพื่อจะกลับมาดี จริงๆแล้วเราพยายามกันมาหลายปีค่ะ เราพยายามกันมาหลายปี จนปีล่าสุดปีหลังสุดนี่ก็คือด้วยความที่แพรมีปัญหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจแพรด้วย มันก็เลยไปกลายเป็นว่า สุมเข้ามาหนักกว่าเดิม มันก็เลยทำให้แพรเหมือน เรียกว่าอะไรอะ มันก็เลยทำให้เรายิ่งห่างกัน โอ้ไฟไฟไฟ เฮ้ยไฟตกล่าสุด <laughs> มันก็เลยทำให้ยิ่งเหมือน ยิ่งทำให้เราห่างกัน ก็แล้วก็และที่หลาย ๆ คนถามมาได้กินข้าวกับแพรทุกคน ว่าเออแล้วลูกจะอยู่ยังไงแพรอะไรเงี้ยเนาะ ก็ ลูกก็ยังอยู่กับเขาค่ะ อยู่กับป๋าเนาะเพราะว่าอะไร ด้วย เรียกว่าอะไร พูดง่ายๆเลยก็ด้วยการ ดูแลด้วยเรื่องเอกสารการจัดการนู่นนี่นั่นให้ลูกอะไรเงี้ยเนาะเวลาที่ ต้องทำธุรกรรมอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเอกสารเนี่ย ป๋าจะเป็นคนที่ถนัดกว่าแพรเยอะมากเพราะเขาเป็นเจ้าของบ้านแต่เขาเรียกว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศอะไม่ใช่เป็นเจ้าของประเทศคนเดียวหมายถึงบ้านเขาอะประเทศเขาเหมือนเราเป็นอยู่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละจ้ะ ก็คือเรื่องนี้ก็คือเขาเป็นคนอาสาเองว่าเขาจะเลี้ยงลูกเนาะอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าด้วยความถ้ามีอะไรที่ต้องมาเซ็นร่วมกันทำร่วมกันก็คือ แพรก็ต้องมาด้วย แล้วจะยังไงต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือเรื่องครอบครัวนี่ก็คือ น่าจะจบไปแล้วปิดจบไปแล้วแหละจ้ะอนาคต ก็คือเราไม่ได้คุยเรื่องที่จะ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเนาะคือกับ ป๋านิกเนี่ยก็คือเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันแล้ว ก็คือ ตอนนี้ก็ต่างคนจะต้องต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตไปทำมาหากิน ช่วยกันดูแลลูกไป นั่นแหละจ้ะ แล้วก็ อะไรอีก แพร เราแพรจะเอายังไงกับชีวิตเลยเนี่ยแพรมีปัญหาเยอะมากตอนนี้เนาะหลายเรื่อง เรื่องงาน ปัญหาเรื่องเดียวเอาอย่างงี้พูดให้เข้าใจเนี่ยแพรมีปัญหาใหญ่เรื่องเดียวคือเรื่องงานแพรเนี่ยแหละเนาะด้วยความที่แพร ทำอะไรผิดพลาดมาใน ช่วงเวลา 1 ปี ไม่ถึง 1 ปีหรอก ประมาณ 8-9 เดือนที่ผ่านมา เป็นการตัดสินใจผิดพลาดของแพรเองแหละ แพรก็ไม่ได้โทษใครหรอกจ้ะ ก้าวผิด ด้วยเรื่องงานอะไรต่างๆ เนาะ แพรก็จะต้องโฟกัสเรื่องนี้ก่อน ก็คือก็จะต้องทำงาน ตั้งใจทำงาน หาเงินมาจัดการกับปัญหาของตัวเอง นั่นแหละจ้ะ แต่ก็ภายในไม่กี่วันนี่แหละ แพรจะพูดจ้ะ แต่ว่าแพรขอแบบเว้นระยะหน่อย โดยการที่จะลงรัวๆ รัวๆ เลยอะไรเงี้ย ก็กลัว FC ปวดหัวตามเนาะ แล้วแพรก็ค่อนข้างที่จะเครียดกับเรื่องนี้ เครียดหนักเลยแหละจ้ะ ก็คือคิดเยอะ แต่ก็อย่างว่า อะไรผิดก็ว่าไปตามผิด อันไหนถูกก็เราก็ต้องปกป้องตัวเอง ซึ่งตอนนี้แพรก็คือจะโฟกัสเรื่องนี้ซะส่วนใหญ่ เรื่องปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละจ้ะ ก็ต้องแก้ไข ก็ต้องทำให้มันโอเคที่สุดอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาแหละ เพราะว่าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวตอนนี้ <laughs> ถามว่า วันที่แพรมีปัญหาป๋าไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็คือเราแบ่งกันอย่างชัดเจนแล้วเนาะว่าธุรกิจเราไม่เกี่ยวกัน แพรกับป๋าต่างคนต่างทำธุรกิจ ต่างคนต่างทำงานเนาะ ก็คือไม่ได้เอามาปนกันในเรื่องของธุรกิจเนาะ ก็นั่นแหละจ้ะ ก็เลยมันตรงนี้มันก็เนี่ย แต่ด้วย เรียกว่าอะไร การที่คนเรามันเคยอยู่ด้วยกันมาเป็น 10 ปีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถ้าถามอย่างนั้นก็ถือว่าเขาช่วยน้อยมาก แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยนั่นแหละ กับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับแพรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละจ้ะ ก็จะฟีลนั่น แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ได้โทษใคร ไม่โทษเขาด้วย เพราะว่าเราพลาดเอง นั่นแหละ ผิดเอง พลาดเอง ก็ต้องแก้ไขเองจ้ะ แล้วก็นั่นแหละ หลายๆ คอมเมนต์ก็ให้กำลังใจแพร หลายๆ คอมเมนต์ก็เตือนสติ แพรค่อนข้างพยายามจะมีสติตลอดเวลาจ้ะ เพราะว่าถ้าไม่มีสติ น่าจะหลุดไปแล้วจ้ะ จริงๆ น่าจะไปอยู่อีกโลกหนึ่งแล้ว <laughs> พูดตรงๆ ไข่พะโล้ แล้วก็มีคำถามอะไรอีก ก็ไม่นี่หรอก หลายคนจะห่วงลูกอะจ้ะ ลูกก็นี่แหละจ้ะ เขามีญาติ เขามี อีกอันหนึ่งก็คือ แล้วแพรจะไปอยู่ไหนอะไรอย่างงี้เนาะ แพรก็ต้องทำงานแหละจ้ะ ต้องทำ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไป แต่ว่า เรื่องว่าที่ยงที่อยู่อะไรเนี่ย ก็คือ อันนี้อยู่ขั้นตอนการคุยกันกับป๋าเนาะ ว่าจะแบบไหนอะไรยังไงเนาะ แบบไหนอะไรยังไงนี่คืออะไร แล้วบ้านหลังนี้ล่ะแพร แพรยังไม่อยากเปิดเผยรายละเอียดเนาะ เพราะว่าอะไร ด้วยความที่ มันยังไม่ official มันก็จะพูดอะไรไปไม่ได้เยอะเกี่ยวกับบ้าน จริงๆ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเราสองคน ก่อนแพรจะกลับมา ป๋าเขาพูดว่า เขาจะพาลูกย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะ ก็คือเขาพูดว่า เดี๋ยวจะพาลูกไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้แหละ แต่ก็ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ถาม เราคุยกันปกติ ก็คุยกันปกติจ้ะ ช่วยเหลือกันเรื่องเวลาแพร ตอนนี้แพร <laughs> จะเล่าว่า ใบขับขี่หมดอายุได้ 3 เดือนแล้ว ไม่รู้ ใบขับขี่หมดตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ไม่ได้ดู อะไรนะ บัตรประชาชนก็จะหมดอายุเดือนหน้าจ้ะ ดีนะว่ากลับมาจากไทย เห็นตอนที่ <laughs> กำลังจะขึ้นเครื่อง เอาบัตรประชาชนยื่นให้ตรงเคาน์เตอร์เช็คอิน เอ้า บัตรประชาชนจะหมดอายุล่าสุด ก็เลย เอ้า ได้เหรอ ก็เลยกลับมาถึงก็เลยต้องรีบไปทำจ้ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลา 2 อาทิตย์ รอ 2-3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ประมาณนั้น ใบขับขี่ บัตรประชาชนหมดอายุจ้ะ ตอนนี้แพรก็คือแพรขับรถไม่ได้เนาะ เพราะว่าใบขับขี่มันหมดอายุไปแล้ว ก็เลยเป็นว่าจะไปไหนก็ต้องให้เพื่อนมารับ หรือว่าให้ป๋าไปส่งอะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้แพรยังไม่ได้มีธุระที่ไหนแล้วจ้ะ ก็จะอัดคลิปอยู่บ้านแล้วก็นั่งทำงานหาข้อมูลอะไรต่างๆ ไปเพื่อประกอบการเริ่มต้นชีวิตใหม่จ้ะ ก็นั่นแหละ อิ่มเลยเนี่ย ก็จะฟีลนั่นแหละ ถามว่า ตอนนี้เฉยๆแล้ว เฉยๆแล้วแพร ไม่ใช่มึง เพราะว่ามึงมีแฟนใหม่แล้วไง อะไรเงี้ยเนาะ อันนั้นคือส่วนดีนะ ที่แพรมีใครคุย ทำให้แพรไม่บ้า ทำให้แพรไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เป็นเยอะกว่านี้ เพราะว่าแพรเป็นคนที่ ถ้าเสียใจก็คือเสียใจ อะไรเงี้ย แพรเคย เพราะตอนที่ช่วงที่มีปัญหากันใหม่ๆ หลายๆ ปีที่ผ่านมานะ วันที่ ก็จะเป็นฟีลแบบเศร้าอะ ก็นั่นแหละ ก็เลยประมาณนี้ อนาคตยังไม่สรุปจ้ะ อยู่ไหน อะไรยังไง แต่คนที่อยากรู้กับชีวิตว่าแพรวาจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ก็ติดตาม กดติดตามไว้จ้ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่า ก็จะมารู้ว่าแพรไม่ปิดบังเลยอะ แพรก็จะถ่ายให้เห็นนี่แหละจ้ะ ว่าอยู่ยังไง ไปยังไง ทำอะไร อีกเหตุผลหนึ่งที่กลับมาอัดคลิปนี่ก็คือ ช่องแพรมันทำรายได้เนาะ มันสร้างรายได้แล้ว แพรก็เลยอยากกลับมาทำคลิปแบบจริงจัง เพื่อที่จะได้มีรายได้อีกทางหนึ่งจากทางนี้ น่าจะ ก็พูดตรงๆ แล้วก็คิดถึงทุกคน เห็นข้อความทุกครั้งที่ถามหาแบบแพรไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แพรก็อยากกลับมาทำคลิปจ้ะ แต่ด้วยความที่สถานการณ์ที่ผ่านมามันไม่ได้เหมาะกับการทำคลิป <laughs> ก็นั่นแหละ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เงียบไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ทำไมไม่เงียบไปเลย ไม่ต้องมาเล่าให้เขาฟังอะไรอย่างงี้ ก็ถ้าไม่เล่าก็ไม่รู้จ้ะ เล่าก็ดี จะได้ หลายคนที่เข้าใจเราผิดกับเรื่องนี้ก็เขาก็จะได้รู้ไง ว่าอะไรมันเป็นอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งจริง คนรอบข้างก็ไม่ค่อย เว้นแต่คนสนิทจริงๆอะ จะรู้ว่าเรามีปัญหามากันได้หลายปีแล้วอะไรเงี้ย FC เนี่ยไม่ได้เห็นหน้ากันทุกวันก็ไม่รู้ ก็ค่อนข้างตกใจนิดนึงว่า เอ้า อยู่ดีๆ เลิกกันทำไมอะไรเงี้ย ซึ่งแพรก็ไม่ได้มานั่งเล่าให้ใครฟัง ไม่เล่าเลย โดยที่กลับบ้านมาทำกับข้าวให้ลูก เมื่อก่อนที่ยังออกไปทำงานข้างนอกเนาะ กลับมาถึงบ้าน ทำกับข้าวให้ลูกเสร็จ อาบน้ำ ดูทีวีปุ๊บ ก็ขึ้นแยกย้ายกันนอนอะไรเงี้ย ซึ่ง ไม่ได้มีใครมาเห็นกับเราตรงนั้นไง นั่นแหละทุกคน ไปละ มานั่งเล่าให้ฟัง มานั่งคุย ไปแล้วจ้ะ อิ่มแล้ว กินได้แค่นี้แหละ ถือโอกาสลดความอ้วนไปด้วย น้ำหนักแค่ 70 โลเลยทุกคน กินเบียร์หลายดาช่วงที่ผ่านมาก็คือ โอ้โห ซัดเต็มที่เลยอะ เบียร์อะไรซัด นั่นแหละ โอเค รู้เรื่องจ้ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้แพทไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวแพทจะออกขึ้นบ้านไปสระผมจักหน่อย <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ